ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์นองสุวรรณนะฮะทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะครับแล้วก็กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับแต่ตอนนี้นะฮะมีข่าวเด็ดๆแซ่บๆรออยู่แล้วครับผมในช่วงของบันเทิง On Stage ครับสำหรับบรรยากาศคอนเสิร์ต Grammy X RS 90 Versary Concert เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาครับ เรียกว่าทำแฟนๆ ยุค 90 นั้นประทับใจไม่น้อย เพราะเหล่าศิลปินไอดอลยุค 90 นั้นต่างตบเท้าขึ้นเวทีโชว์ skill dance skill ร้องเพลงกันแบบให้ฮือฮากันอย่างมาก หลายช็อตหลายซีน พูดกันอีกแบบก็คือ ใครไม่ไปเสียดายมากครับ และอีกหนึ่งช็อตเด็ดบนเวทีของงานครั้งนี้นะครับนั่นก็คืออดีตคู่คนคอยรักอย่างนัทมีเรียและก็เต๋าสมชายครับที่เปิดโมเมนต์ด้วยการจับไมค์ร้องเพลงร่วมกัน หลังเวลาผ่านมานานร่วม 20 ปีฮะซึ่งเพลงที่ร้องนั้นก็ทำให้ผู้ชมกรี๊ดสนั่นนั่นก็คือเพลงรักไม่ช่วยอะไรเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยนัทเผยกลางเวทีครับว่าเพลงนี้ตั้งใจแต่งให้เต๋าช่วงชีวิตคู่กำลังมีปัญหา เรียกว่าสร้างความประทับใจสุดๆเพราะถึงความรักของทั้งสองคนนั้นจะจบลงไปแล้วแต่มิตรภาพของความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่เสมอทำคนทั้งฮอนั้นต่างปรบมืออย่างประทับใจครับ
ทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เราต่างไม่เคยจะยอมรับ ก็ควรชนะ
แม้ว่าบนเวทีนั้นจะมีโมเมนต์ดีๆกับคนรักในอดีตแต่หลังเวทีนะฮะบอกเลยว่ากำลังใจสำคัญของสาวนัทก็หนีไม่พ้นคุณสามีอย่างหนุ่มอ้ำอธิชาติที่มาคอยดูแลคุณภรรยาไม่ห่างเรียกว่าหวานน้ำตาลอย่างเรียกพี่เลยทีเดียวครับและอีกหนึ่งควันหลงของงานครั้งนี้นะฮะที่เรียกเสียงกรี๊ดได้มากเช่นกันก็คือการขึ้นเวทีของ2ตัวพ่อขาแดนแห่งยุค 90 อย่างเจเจตรินและก็ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งนั่นเองฮะที่ทั้งคู่นั้นได้มาโชว์ skill ร้องเพลงร่วมกันซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆเลยทีเดียวว่าช็อตนี้นั้นฮือฮาแล้วนะฮะที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าก็คือในช่วงหนึ่งของการแสดงก่อนที่จะเริ่มร้องเพลงนั้นทัศน์ก็ได้เล่าบนเวทีครับว่าทักไปหาพี่เจบอกช่วยซ้อมเพลงมือที่3หน่อยนะทางด้านเจก็ตอบครับว่าผมก็ซ้อมตลอดเวลามันโดนใจผมครับผมขับรถก็ซ้อมกินข้าวก็ซ้อมขนาดอาบน้ำก็ยังซ้อมมือที่3ทำเอาแฟนเพลงเนี่ยกรี๊ดสนั่นฮอลเลยทีเดียวเรียกว่าแซวกันแบบเลิ่กลั่กมากเลยทีเดียวฮะบอกเลยครับว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เหล่าแฟนเพลงยุคเทป CD DVD นั้นต่างเฝ้ารอกันกับการที่2ค่ายยักษ์ใหญ่ได้มาร่วมโชว์ด้วยกันครั้งนี้แบบประทับใจ และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาขอเคล็ดลับอายุยืนและก็ดูดีของแม่อ้วนรีเทิร์นซะหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแม่อ้วนนั้นอายุ 60 ปีกว่าๆแล้วนะครับซึ่งเขาดูแลตัวเองยังไงบ้างนะฮะติดตามได้กับช่วงนี้ครับ
กินอะไรที่มันสุขภาพดีเราก็จะได้อันนั้น โดยเฉพาะเรื่องข้าวนะ ข้าวเนี่ยนะข้าวขาวนี่ไม่กินมานานมากแล้วนะ กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ที่สุขภาพดีมาตลอดหลายปีนะเพราะว่ามื้อเย็นตั้งแต่4 โมงเย็นเข้าไปแล้วเนี่ย คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะไม่กินอะไรหลัง4 โมงเย็นแล้ว6 วัน นอกนั้นก็จะผ่อนให้ตัวเองสักวันหนึ่งแล้วก็เรื่องการนอนดึกก็เหมือนกันนะ ก็จะนอนดึกเนี่ย นอกจากการทำงานเท่านั้น แล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนไม่กินไม่เที่ยวกลางคืนไม่ไปเลยอะไรเงี้ย มีเวลาว่างก็นอนพัก
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับตัวพ่อของวงการลูกทุ่งอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือพี่มนต์แคนแก่นคูณนั่นเองครับซึ่งพี่มนต์แคนนะฮะเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดในปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
ที่เราได้รับรางวัลเนี่ยมันเสมือนว่า สิ่งที่เราทำไปนอกจากพี่น้องแฟนเพลงจะให้การต้อนรับและให้ความสำคัญ การที่เราได้รับรางวัลเสมือนว่าเป็นรางวัลใหญ่ นะครับ อีกทางหนึ่ง แล้วก็เป็นชิ้น นะครับที่เรามองเห็น ทุกครั้งที่เรามองทุกครั้งที่เรามองเห็นนั่นคือศูนย์รวมความ หัวใจของแฟนเพลงนะครับที่ตอบรับมาผ่านทาง ทุกๆรางวัลนะครับที่มอบไปให้ว่านี่แฟนเพลงเขายอมรับต้อนรับในงานที่เราทำนะครับก็ดีใจนะครับ
ขอบคุณพี่มนต์แคนด้วยนะฮะและก็อย่าลืมนะครับผมติดตามกันได้นะฮะกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ครับที่ตอนนี้นั้นยังคงสามารถโหวตกันได้จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะฮะผ่านทาง 4 ช่องทางหลักที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะครับผมและก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมไปใช้กันนะ